ร่วมสนับสนุนโดย
ไฮบาลานซ์รักตัวเองมาก ๆ นะ โทรสั่งได้เลยที่ ศูนย์สอง สองหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปดแปดแปด
เรื่องความสวยความงามมักเป็นของคู่กันสำหรับผู้หญิงจริงไหมคะ เพราะล่าสุดนักร้องสาวสาย entertain อย่างเจเน็ตเขียวก็แอบขึ้นเขียงปรับความสวยของตัวเองด้วยเช่นกันค่ะ
โอ้โหข่าวลูกทุ่งอยากรู้เรื่องศัลยกรรมไม่ได้ศัลยกรรมเยอะเลยค่ะตาตกไปข้างนึงก็เลยไปทำตาสองชั้น หมอเลยแถมปีกจมูกให้นิดนึงเก็บข้าวเงินจะได้ไม่ออกค่ะแต่ตอนนี้จากปีใหม่มาเนี่ยเงินก็ยังไม่ออกเลยนะคะเพราะว่าไม่ได้ออกจากบ้านนะคะนั่งกินหุงข้าวสารกินกับปลากระป๋องอยู่ที่บ้าน <laughs> ไม่ได้ดูโง่เฮงเลย คือ ตาตกข้างหนึ่งเวลาเวลาเราไปเซลฟี่อะไรตามันเหมือนคนง่วงนอนก็เลยบอกหมอหนูอยากทำตาสองชั้น ข้างนี้มันตก ตามันปือเหมือนคนง่วงนอนไงก็เลย จะทำข้างเดียวแต่หมอบอกว่าทำข้างเดียวไม่ได้มันก็ทำสองข้างให้ให้มันให้มันเท่ากันก็เลยไปทำแล้วหมอก็บอกว่า จมูกยังบานอยู่เลยนะ เก็บนิดนึงไว้เงินจะได้ไม่ออก ก็เลยเก็บนิดนึงค่ะทำสองอย่างเจ็บตัวทีเดียวพร้อมกันเลยค่ะนี่คุณหมอยังอยากจะให้ทำหน้าอกนะคะ แต่เผอิญแบบเป็นคนชอบกระดานโต้คลื่นค่ะก็เลยเก็บไว้ค่ะบอกว่าทำแล้วกลัวกลัวโง่เฮงเปลี่ยนไหมไม่โง่เฮงไม่เปลี่ยนเลยค่ะเงินก็รับแล้วไม่มีออกแล้วตอนนี้มีละครใหม่อีกสองเรื่อง
เรียกว่าสวยรับทรัพย์รับศักราชใหม่กันไปเลยทีเดียว ขอให้เฮงๆรวยๆ งานเข้าแน่นๆไปเลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย